ชายแดน 4 จังหวัดนะคะในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างก็ปรากฏว่ายังพบความเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายกัมพูชานะคะซึ่งไทยก็ยังคงวางกำลังพลประจำจุดเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมตอบโต้ตามเหตุการณ์ค่ะเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารที่ปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ โดยทางพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพร้อมคณะค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบกองกำลังสุรนารีเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามพื้นที่ชายแดนค่ะก็ไปที่ฐานปฏิบัติการที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปตรวจเยี่ยมการก่อสร้างยุทธวิธีเส้นทางผิวจราจรจากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะเดินทางไปยังหน่วยสื่อสารรับฟังภารกิจของหน่วยในการปฏิบัติภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกให้เป็นไปตามแผนการสื่อสารรวมถึงนโยบายการสื่อสารของกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็มีการเดินทางนะคะไปยังฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนค่ะก็ไปให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ ส่วนทางเพจกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการรายงานสรุปภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะโดยภาพรวมค่ะไปพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาก็คือไปพบโดรนค่ะบริเวณที่ปราสาทพระวิหาร 3 ลำช่องอานม้า 2 ลำพลานหิน 8 ก้อนอีก 1 ลำปราสาทตาควาย 3 ลำช่องโอบก 1 ลำบริเวณเหนือเนิน 677 พื้นที่บ้านโอดา 2 ลำที่บริเวณห้วยขนุนบ้านภูผาหมอกอีก 2 ลำแล้วก็ไปตรวจขนส่งสิ่งอุปกรณ์อีก 3 ครั้งนะคะลักษณะเป็นรถบรรทุกค่ะทำการขนย้ายปูนซีเมนต์แล้วก็แผ่นปูนเข้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนตรวจพบรถบรรทุก 6 ล้อบรรทุกดินนี่เต็มคันรถเลยนะคะคาดว่าเป็นการนำไปปรับปรุงพื้นที่มั่นให้มีความแข็งแรงค่ะ